สวัสดีค่ะเจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูนะคะ สภาพเหมือนคนเพิ่งตื่นนอนนะคะ มันว่างๆนะคะ วันว่างๆอยู่บ้านแล้วก็ดูสภาพสีผมของนัตตี้มันไม่ไหวแล้ว เพราะว่าคือโคนมันดำมากๆแล้วนะคะ ต้องกำจัดตะขาบที่อยู่บนหัวนะคะ แต่ก่อนอื่นเนี่ยนัตตี้ต้องย้อมผมที่บริเวณโคนนะคะ จากสีดำๆให้มันมีสีบ้าง แล้วก็เดี๋ยวตี้จะลงแว็กสีโทนแดงๆนะคะ เดี๋ยวตี้ไปย้อมตรงโคนก่อนละกันนะคะ แล้วเดี๋ยวจะกลับมาให้ดูว่านัตตี้ใช้แว็กยี่ห้ออะไร แล้วใช้แว็กสีอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าสีผมนัตตี้เนี่ยเป็นคำถามที่แบบถามเข้ามาเยอะมากว่าตี้ใช้แว็กสีอะไรทำผมสีอะไรนะคะ เดี๋ยวกลับมานัตตี้ขอไปเติมโคนก่อน เติมโคนนัตตี้ใช้สีน้ำตาลอ่อนนะคะ สีที่นัตตี้ใช้เติมโคนนะคะ จะเป็นของ Schwarzkopf นะคะ Schwarzkopf นี่เป็นยาย้อมผมที่แบบเวลาย้อมแล้วสีมันได้ค่อนข้างที่จะแบบตรงเป๊ะตามกล่องนะคะ อันนี้จะเป็นสี Buga Brown นะคะ สีออกแบบน้ำตาล แล้วก็มีอมแดงๆนิดนึงก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เพราะว่าผมค่อนข้างที่จะสีดำนะคะ ตอนนี้เก็บที่โคนผมแล้วเรียบร้อยนะคะนัตตี้ย้อมแต่ตรงโคนผมที่มันแบบออกสีดำๆออกมานะคะ ตรงปลายไม่ได้ย้อมนะคะ ตรงปลายแบบค่อนข้างที่จะเสียมาก เดี๋ยวย้อมเสร็จนัตตี้จะเล็มๆปลายผมเล็กน้อยนะคะ แล้วก็เดี๋ยวทิ้งไว้ก่อนสัก 30 นาทีนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะไปล้างออก แล้วก็จะมาลงแว็กกันนะจ๊ะ ล้างผมมาแล้วนะคะ เดี๋ยวตี้เป่าแห้งก่อนว่าจะดูว่าโคนมันติดหรือเปล่า ติดดีหรือเปล่านะคะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยมันก็ติดอยู่นะเนี่ย เห็นเป็นสีน้ำตาลน้ำตาล ก่อนจะลงแว็กนะคะ เราไม่ควรใช้ทรีทเมนต์หรือว่าครีมนวดผมลงไปบนผมก่อน เพราะว่ามันจะทำให้ผมเนี่ยมันลื่นนะคะ มันจะทำให้แว็กเนี่ยติดผมได้ไม่ดีพอนะคะ เพราะฉะนั้นก็หลังย้อมผมเสร็จเนี่ยก็ล้างผมด้วยน้ำสะอาดธรรมดาก่อนนะคะ อย่าเพิ่งใช้แชมพูอย่าเพิ่งใช้ครีมนวดนะคะ ผมแห้งแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวมาดูว่ามันติดหรือเปล่าโคน ก็ถือว่าติดอยู่นะ เดี๋ยวนัตตี้จะลงแว็กต่อนะคะ ผมดำๆนี่หายไปแล้วนะคะ แต่ว่าการลงแว็กนัตตี้เนี่ยก็จะลงแว็กทั้งหัวเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูแว็กเลยดีกว่าว่านัตตี้ใช้แว็กสีอะไรบ้างในวันนี้นะคะ ใส่ถุงไว้ที่ดีนี่เป็นแว็กที่เหลือมาจากครั้งก่อนนะคะ ก็เอามาใช้ในครั้งนี้แล้วก็มีซื้อใหม่ด้วย สีที่นัตตี้ใช้มี 3 สีด้วยกันนี่นะคะ 3 สีแต่ว่าออกมาเป็นโทนแดงทั้งนั้นเลยนะคะ อันแรกอันนี้จะเป็นสี Red Apple Jam นะคะ ประมาณว่าสีแบบชมพูแดงๆชมพูชมพูนะคะ สดใส อันนี้จะเป็นยี่ห้อนี้นะคะ Hair Wax Color ของ Beauty Nature อันนี้นัตตี้ซื้ออยู่ร้านทั่วไปนะคะ กระปุกก็ 70-80 บาทประมาณนี้ไม่เกินนี้นะคะ ไม่ถึง 100 บาทนะคะ ก็กระปุกนี้ก็ใช้ได้ค่อนข้างเยอะนะคะ จะเป็น 150 กรัมนะคะ อันนี้จะเป็นสี มันมีรหัสสีด้วย W06 นะคะ ตามด้านหลังนี้นะคะ สีเป็นสีแบบเชอร์รี่จะเป็นสีแดงช้ำๆนะคะ อันนี้ก็จะเป็นสี W05 W05 นะคะ ก็จะเหลือค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วก็อีกหนึ่งสีที่เอามาลงด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นยี่ห้ออะไรอ่ะ อ๋อ ยี่ห้อ Moss จะเป็นยี่ห้อ Moss นะคะ Exotic Wax รหัส X11 อันนี้จะเป็นสีม่วงชมพูพิงค์นะคะ สีตามนี้เลย สีค่อนข้างที่แบบแซ่บมากๆนะคะ ก็นัตตี้จะใช้3สีนี้นะคะ ผสมกันลงไปในภาชนะนะคะ ก็แนะนำว่าให้ใส่เป็นแก้วหรือสิ่งที่แบบใช้แล้วแล้วก็ทิ้งเลยอะไรอย่างนี้นะคะ ก็ผสมได้เลย แล้วก็เราต้องมีแปรงนะคะสำหรับใช้ป้ายลงบนผมของเรานะคะ มีถุงมือแล้วก็มีอุปกรณ์ที่จะมาปกปิดผิวหนังของเราไม่ให้โดนแว็กนะคะ เพราะคือแว็กเนี่ยถ้ามันโดนผิวหนังแล้วมันเช็ดไม่ออกเลยนะเธอ แล้วก็ใครที่ไม่ชำนาญไม่ค่อยแบบว่าชำนาญในการลงสีเองเนี่ยนัตตี้แนะนำว่าให้คนอื่นมาลงให้ดีกว่านะคะนัตตี้ก็ยังไม่มั่นใจในฝีมือตัวเอง ก็ต้องให้คุณแม่มาลงให้ เพราะว่ามันค่อนข้างที่จะเลอะมากๆ ตัวแว็กนี่นะคะ ก็จะเป็นสีนี้ อันนี้เป็นสีแรกที่จะใส่ลงไป พยายามอย่าให้มันโดนมือมันล้างไม่ออกเลยมันเช็ดไม่ออกเลยหนึ่งสี สี Wine Cherry สีแบบแดงๆช้ำๆนะคะ สีเชอรี่ สีนี้สวยมาก ใส่ลงไปเลย ไม่ต้องกลัวเปลืองนะคะ แล้วก็แว็กตัวนี้ไม่ทำให้ผมเสียนะ ไม่ว่าจะเป็นแว็กยี่ห้อไหนก็ตามนะคะ จะพยายามตอบคำถามเรื่องของแว็กให้ได้ครบทุกอย่างในคลิปนี้นะคะ เพราะว่าคำถามนี่แบบเยอะมากเลยเป็นคำถามที่แบบ ซ้ำๆเดิมๆนะคะ สีแบบ แซ่บเวอร์ กลิ่นของแว็กนะคะ กลิ่นค่อนข้างที่จะหอมมากนะคะ มันคนไม่ได้แหมเดี๋ยวไปใช้ไม้คนดีกว่า ก็ลองคำนวณลองกะกะดูว่าจะใช้ผมของเราพอหรือเปล่าทั่วหรือเปล่านะคะ สามสีผสมกันสีกำลังสวยพอดีเลยนะ ระหว่างที่นัตตี้คนนะคะ จะมาตอบคำถามกันเลยดีกว่านะคะสำหรับคำถามเกี่ยวกับเรื่องของแว็กสีผมแล้วก็สีผมของนัตตี้ที่เป็นคำถามยอดฮิตนะคะคำถามแรกก็คือว่าแว็กพี่นัตตี้ซื้อที่ไหนคะแว็กนัตตี้ซื้อร้านขายแบบพวก อุปกรณ์เครื่องสำอางอะไรอย่างเงี้ยนัตตี้เชื่อว่าคือทุกจังหวัดมันต้องมีร้านแบบนี้อยู่แล้วนะคะ ก็ไปหาซื้อได้เลย คือจะเป็นยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ ก็ราคาก็จะอยู่นี่แหละประมาณ 70-80 บาท 79-89 อะไรประมาณนี้นะคะ ก็ไปหาซื้อดูได้นะคะ มีหลายสีด้วย สีน้ำเงิน สีแดง สีฟ้าอะไรอย่างนี้ก็มีนะคะ ก็ไปเลือกดูนะจ๊ะ แล้วก็ พี่คะถ้าหนูผมสีดำผมสีน้ำตาลเข้มเนี่ยจะย้อมติดหรือเปล่า คำตอบคือไม่ติดนะคะ จะไม่ติดเลยเพราะว่าคือแว็กนี่มันเป็นลักษณะของการเคลือบสีผมเฉยๆ มันจะไม่มีส่วนผสมของแบบสารเคมีหรือว่าแอมโมเนียนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะไม่สามารถกัดสีผมเดิมของเราให้มันอ่อนลงได้ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่จะแว็กนะคะ ควรที่จะมีพื้นสีผมที่ค่อนข้างมีสีอยู่นะคะ หรือว่าไม่เข้มจนเกินไป หรือแล้วก็ มันก็เหมือนกับการระบายสีนั่นเอง ถ้าเราไประบายสีใส่กระดาษสีดำเนี่ยสีมันจะเห็นไม่ชัด แต่ถ้าเราระบายสีใส่กระดาษที่แบบสีค่อนข้างที่จะอ่อนหรือว่าสีขาวนี่สีมันค่อนข้างที่จะแบบว่าชัดขึ้นมานะคะ ก็หลักการง่ายๆก็ประมาณนี้นะจ๊ะ ใครที่ผมสีอ่อนมากนี่สีแว็กก็จะแบบว่าติดแบบ แจ่มมากๆนะคะ ถ้าสีผมประมาณนัตตี้แว็กนี่มันก็จะติดแบบเป็นประกายประกายอย่างที่เคยเห็นไปนั่นเองนะจ๊ะ ก็สวยงาม เรื่องอะไรอีกล่ะ แว็กจะอยู่ได้นานแค่ไหนคะ แว็กอยู่ได้ค่อนข้างนานเลยนะ แล้วก็ขึ้นอยู่กับการสระผมของเรานะคะ ขึ้นอยู่กับความถี่ของการสระผมของเราสระบ่อยก็หลุดเร็วนะคะ แต่ว่าก็จะอยู่เป็นเดือนเลยนะเดือนกว่านะคะ อย่างนัตตี้เนี่ยแว็กไปก็จำไม่ได้แล้วว่าแว็กไปเท่าไหร่น่าจะประมาณเดือนกว่าได้แล้วเกือบ2เดือนมั้งนะคะ ก็มันก็ยังเหลือแบบว่าสีเป็นประกายสีแดงๆอยู่นะคะก็ประมาณนี้เลย อีกคำถามหนึ่งถ้าไปโดนฝนหรือว่าโดนน้ำละอองน้ำอะไรเนี่ยแล้วมันจะหยดใส่เสื้อหรือเปล่าหยดนะคะ มันจะแบบเลอะใส่เสื้อเราอยู่นะคะ แต่ว่านัตตี้ก็ยังไม่เจอปัญหาแบบนั้นนะคะ เวลาสระผมสีจะหลุดไปกับแชมพูของเราเรื่อยๆนะคะ ก็แชมพูของเราก็จะเป็นสีชมพูสีชมพูสีชมพูแบบนั้นอยู่เรื่อยไปนะคะ ก็เป็นเรื่องปกติของแว็กสีผมนั่นเอง มีเรื่องอะไรอีกล่ะแว๊กสีผมทำให้ผมเสียหรือเปล่าคะแว๊กสีผมไม่ทำให้ผมเสียนะคะ มันก็จะเสียตอนที่เราแบบไปกัดสีผมให้มันอ่อนแล้วมาลงแว็กมันจะเสียตอนที่เรากัดสีผมหรือว่าเสียตอนที่เราย้อมผมนั่นเองแว็กสีผมทิ้งไว้นานเท่าไหร่คะสามารถทิ้งไว้นานได้เป็นชั่วโมงเลยนะคะน่าจะหมดแล้วแหละเป็นคำถามยอดฮิตนะคะ ก็ถ้าใครถามคำถามนี้อีกนะตี้ก็จะส่งลิงก์คลิปนี้ให้ชมนะจ๊ะตอนนี้ โอเค น่าจะเข้ากันแล้วเรียบร้อย เป็นสีประมาณนี้นะ ก่อนที่จะลงสีผมนะคะ อย่าลืม มันจะแบบจะมีแบบไปติดตาม หน้าผากของเราบ้าง ตามหู ตามคออะไรอย่างเงี้ย เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะทาโลชั่นหรือว่าทา oil ไว้นะคะ ในส่วนที่คาดว่าแว็กสีผมมันจะไปติดนะคะ มันจะได้แบบล้างออกได้ง่ายนั่นเอง ก็จะใช้โลชั่นธรรมดานี่แหละนะคะ ทาลงไปเลยหูอะไรอย่างเงี้ย ทาไปให้หมด แล้วก็ตามกรอบหน้านะคะ เดี๋ยวขอเก็บหูก่อนนะคะ บีบ ให้คุณแม่มาทำสีผมให้นะคะ คุณแม่ค่ะ
บาย
บายบายไปไหน
ฉันจำเป็น
<laughs> ก็หลักการทำแว็กสีผมมันก็จะเหมือนกับการลงสีย้อมสีผมธรรมดาก็คือป้ายตรงที่ผมแค่นั้นแหละนะคะ ให้ทั่วศีรษะแล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 30 นาทีขึ้นไปนะคะ ก็แบ่งเหมือนกับการย้อมสีผมธรรมดานั่นแหละ คนทำให้ก็ต้องใส่ถุงมือด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะเปื้อนถ้าไม่ใส่นะคะ แล้วมันเปื้อนแบบล้างไม่ออกด้วยอ่ะแว็กอ่ะหูหลุด อ้าว เดี๋ยวทำให้ครบทั่วทั้งหัวแล้วก็เดี๋ยวจะมาให้ดูอีกทีนึงนะ แว็กทั่วทั้งหัวเสร็จแล้วเรียบร้อยเนี่ยจ้าก็นี่เลยนะคะ เลอะมากตอนนี้ <laughs> นัตตี้จะทิ้งไว้ประมาณสัก 40-50 นาทีเดี๋ยวค่อยไปล้างออกนะคะ ทิ้งไว้ครบ 50 นาทีแล้วนะคะ เดี๋ยวตี้จะไปล้างออกนะคะ วิธีการล้างก็ง่ายๆนะคะ ให้เราใช้น้ำสะอาดนี่แหละล้างลงบนผมจนกว่าน้ำเนี่ยจะใสนะคะ ตอนแรกล้างน้ำมันก็จะเป็นสีแดงๆเป็นสีชมพูก่อนนะคะพอเราล้างไปเรื่อยๆเรื่อยๆแล้วเนี่ยผมมันหายลื่นแล้วก็น้ำมันก็จะเป็นสีใสนะคะ ก็ล้างจนกว่ามันจะเป็นสีใสเสร็จแล้วก็ไม่ต้องลงแชมพูนะคะ แต่ว่าสามารถลงครีมนวดหรือว่าทรีทเมนต์ที่ผมได้เลยนะคะ เดี๋ยวมาเจอกันตอนล้างผมเสร็จแล้วกันนะคะ ล้างผมแล้วโหเป็นการทำสีผมที่ใช้เวลานานมากเลยตอนนี้แสงจะหมดแล้วสเปรย์บำรุงผมก่อนนะคะ ใช้ตัวนี้นะคะ Schwarzkopf กว่าจะเป่าแห้งก็ <laughs> ตอนนี้แสงหมดแล้วเรียบร้อยนะคะค่ำแล้วมืดค่ำพระอาทิตย์ตกดินแล้วไม่แน่ใจว่าจะเห็นหรือเปล่านะคะสำหรับผมสีแดงมันก็จะเป็นประกายสีแดง ถ้าเจอกับแสงธรรมชาติหรือว่าแสงแดดเนี่ยมันก็จะเห็นได้ค่อนข้างชัดนะคะ เดี๋ยวที่จะเก็บภาพตอนกลางวันมาฝากละกันนะคะถ่ายคลิปนะ ถ่ายกันมาตั้งแต่ตอนกลางวันจนถึงตอนค่ำกันเลยทีเดียวเชียวนะคะก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับคนที่สงสัยว่าเอ๊ะนัตตี้ทำสีผมยังไงนัตตี้ลงแว็กแบบไหนทำอะไรแบบไหนยังไงสีอะไรนะคะนัตตี้ก็มาบอกให้ครบในคลิปนี้แล้วนะคะ ก็คลิปนี้มันจะดูเรียวไปนิดนึงนะคะ มันจะดูแบบว่า <laughs> ยุ่งๆหน่อยเพราะว่าคือทั้งนัตตี้ทั้งทำสีผมไปด้วยแล้วก็ทั้งถ่ายคลิปไปด้วยนะคะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ด้วยนะคะ ขอบคุณทุกคนที่ชมคลิปนัตตี้นะคะ พูดคุยกันได้ที่แฟนเพจนัตตี้พลอยแล้วก็ IG นัตตี้11ด้วยนะคะ เดี๋ยวท้ายคลิปนัตตี้จะเก็บภาพผมนัตตี้ตอนกลางวันมาให้ดูแล้วกันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย